ไปยืนยืนดู พี่ไป ยืนดูกับพี่
อย่างไง
เด็กหน่อยจ้า
เอาบ่จอด คนละใหม่ปะ
พัทลุป
ฮะ
พัทลุป
ไปเนี่ยแล้วครับผม เอาเอาหลังจากมอง
นี่นี่นี่ ที่บาทมัน โอ้ยน้ำดูกับท่าน แล้วก็แล่นนี่ยังพักเนี่ยเดี๋ยวแล่นจากคุณฮอดพี่
เดี๋ยวครับต้องขยับให้เลยผม
เขาจะเอาหยามาแล้วเนาะ
เอามันจะรอดได้ ออกมาได้บ่มัน
หน้ามา
เออ เรื่องสั่ง บ่แล้วออกไป ออกไปเลยมันต้องออกข้างหลังเลย ได้น่ะยกขึ้นขึ้นบ่ได้มันออกออกบ่ได้
มันมันมันถอยว่าได้เด่น
อืมไปไปบ่ได้
แต่หามายูทูบ ช่วย
เบิดแรงซ้ำ
ช่วย
เฮ้ยระวังมันถีด
ไม่ถึงไหม ตู้ตู้ตู้
มันถอยบ่ได้มันเดินหน้าก็เดินบ่ได้
เห็นปะ
เป็นหยังอย่างมั้งไป
นั่นเดี๋ยว
เอาคือเขาได้
เดี๋ยวมุดออกไปหาห้างมันเถอะเรา
บ่คือเขาได้ ไม่ไม่ไม่เขาได้เสือ ตัวบอกง่ายเลย
ตัดไอ้ง่ายหรอไอ้ประหยัดไอ้ประหยัด
ตอนแรกมันไม่ได้มัน ติดติดกับรถเลยเด็มันแหวนแต่หัว เออเสด็จมามาถึงบ้านแล้วสั่นบักกะทานว่าเอามาถึงบ้านแล้วสั่นเอาอะ
มึงเขามึงส่งเดือนละรายรายเป็นอ
รถอ่ะ
เออ
เจ็ดหกหกพันหกพันหก พันห้า
ดาวได้รายมันเลย
ดาวเท่าไหร่วะ เจ็ดหมื่น
อืม เกือบแสนตัวนึง
เจ็ดหมื่น
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จกัน จ่ายค่างวดสองงวดกับแปดหมื่นเหรอ เจ็ดแปดหมื่น ผ่อนมาตั้งปีแล้ววะสองปีแล้วมั้ง
ผ่อนทั้งเบิดจักปี
ผ่อนทั้งหมดหกปี
หกปี หกพันเจ็ดพันโอ้ตกหลายด้วยนี่
ตกหลาย สี่แสนกว่าห้าแสน ห้าแสนไปเลยวะ เฮ้ยคันเงี้ยเลยสิ เอากระบะคนละคือบักต้อมนี่ มันไปไสมาไสไง ผมบักต้อมมันสี่ประตูมันเด้
อ่า
กระบะก็เอาได้เด้อ ยังเสียวไป
เอารถเก๋งเบิดก่อนรถเก๋ง เบิด เทิร์น
ยิงไป เป็นยังเปลี่ยวกันว่าบ่ไปเทื่อนเนาะ
เออ เชิญออกอะ
เนี่ยอยู่สิเนี่ยอยู่สิ
ปัญหาตะกี้คือจอยแต่ว่าคือทรงอ้วน
โอ้ยรถรถบ่ได้ว่ะรถ รถแป๊บเดียวกันนะ เอานี่บ่เบิ่งบ่
อันนี้ก็ลิงเลย ใส่งูใส่งู
ออกมามันคือมันบ่งูอย่าง
เออ เอาไม้งูอย่างเดียว
ตัวเดียวกัน
บอกละ เพิ่นว่าให้ย้อนเบิ่งเดี๋ยวถ้าเป็นผุดเบิ่งลิงอยู่แล้วปะ
ที่ได้ฮู้ไว้ว่ามันเป็นตัวอย่างนี้ดอกว่างูจงอาง
แต่มา บ่เคยเห็นเทเวนะ
บ่ว่าก็เห็นตัวเป็นๆจังซี่
มันดำเลยเลยมั้ยดำบ่
ก็ดำแต่ว่าข้อข้อมันก็เป็นอันเหลือง
บ่เคยเห็นตัวเป็น บ่เนี่ยเขาจับกันได้เห็นแต่ในโทรทัศน์มาล่ะ
งูเห่าจัง
อยากเห็น
ขึ้น
งูเห่านี่
อยากเห็นจงอางนะเพราะว่าสมัยก่อนที่ว่าเพิ่นบอกว่าไปเก็บเห็ดมาไปเก็บเห็ดแล้วอ้ายจงอางไปนำนะ
อ๋อ
บักจงอางบักจงอางห้อมไปเขาก็แล่นหนีมาเลยนะ
ไอ้ที่ไอ้อิหยังก่อนหน้าจงอางกันบ่
เออหน้าจงอางเฮาน่ะ
ซื้อ
เราเป็นซื้อแล้วซื้อจงอางมาเนี่ย
ซื้อจงอาง
ตอนนี้แม่เราเอื้อนมาเนี่ยแม่เราเอื้อนบักจงอางนะ
บ้านนี้แต่แกง
เออ เฮ็ดที่ไหนก็เฮ็ดเต็มตะกร้าอยู่กันแล่นได้นะ งานมากับบักตอมบักเอ้ยงานมากับบักตั้มบ่
อืม
ตั้งเพิ่งกลับเด้อโถนะ
อันนี้มันห้องหรอปล่อยปะเนี่ย
เอามาเคลื่อนว่าสิยิงกูบ่ได้ยิงซั่นตัวนี้
ยิงอยู่บ่ได้บ่
ยิ่งอยู่ อืมทำเลบ่ดี
อยู่หม้องใด
ยากบ่ได้
อยู่หน้าอะไรหน้าใต้เฮาน่ะ
อืม
ไปกับบักตอมบ่
บ่ได้เฮามาแล้วมันห้องคักหรอ
ต้อมบ่ไป
เอาบักตอม
ต้อมกินอิหยังเนื้อย่าง
ไปอยู่อยู่แถวใดวะ สายสี่บ่
เจ้าสายสี่
หม้องเก่าวะ
เอาล่ะ
จะเด็ดที่ว่าแล่นอ้อมอ้อมทั่วโลก
อ้อมทั่วโลกแล้วผมอ่ะไปเบิ้ลแล้วไป
นี่เดินซ้ายครับ
ทั่วที่ทั่วแดน
กระทาก็เวคือกันน่ะ ออกลงทุนเองเลยบ่
ลงหอดไป
บ่ลงทุนเองบ่
แหละ
ไปเบิ่งอันนั้นโลตะเขา
หมอมาเลย
บ่ที่บอกว่าติดสายติดหยัง
อ๋องาน
รับเหมานะ
ครับหมอก็คือว่าเขาก็ต้องเบิกค่าของจากเขาเนาะ
เออ
อันนี้
นี่ล่ะ
คันเขาออกของให้เขาเอาคิดราคาแรง